อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดมินนะครับสั่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับแคปหมูนะครับจากอ่า เฟซบุ๊ก ในกลุ่มของเคหะร่มเกล้านะครับมาลองชิมมาลองทานดูชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า Yada Boon นะครับหรือว่า Yada Boon ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เขียนภาษาอังกฤษว่า อ่า Y A D A นะครับแล้วก็ B O O U อ่า B O O N นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็คือ อ่าอะไรนะครับอ่า <coughs> Yada Boon นั่นเองนะครับผมผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับแต่เห็นเขาโพสต์ขายซึ่งน่าทานทีเดียวนะครับแล้วก็ดูความน่าจะกรอบของมันนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่มีส่วนได้เสียนะครับแต่ว่าจะมาลองชิมดูเฉยๆนะครับนี่ครับ ดูดูใกล้ๆกันนะครับความน่าจะเป็นความกรอบของมันนี่ผมจะให้ดูนะครับ ห่อละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็สั่งสี่ห่อนะครับเขาแถมมาหนึ่งห่อก็จะเป็นเราซื้อแปดสิบบาทก็จะได้ก็จะได้ห้าห่อนะครับถ้า ถ้าสั่งซื้ออได้ห้าห่อแบบนี้ปกติมันต้องร้อยหนึ่งนะครับแต่เท่ากับว่าสี่ สี่แถมหนึ่งนะครับก็คือห่อละยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ ความกรอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมจะลองเลยนะครับมามาลอง ความกรอบของมันนะครับเดี๋ยวมาฟัง ความกรอบแล้วก็หอมของมันนะครับเดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับ อือหือ อ่ะ ฟังเสียงกรอบในปากครับ อืมได้ยินเสียงกรอบไหมครับ อือหืออร่อยครับอืม รสชาติจะประมาณว่ามันมันกลมกล่อมกรอบๆนะครับคือคือจะไม่เค็มมากไปนะครับก็คือพอดีนะครับลงตัวผมว่ากินกับส้มตำน่าจะอร่อยทีเดียว นะดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ดูชิ้นนี้นะครับความกรอบ อือหือ อืม อ่าสรุปว่า กรอบแล้วก็อร่อยนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ฟังเสียงกรอบเองแล้วกันครับ อือหือ อืม สรุปว่าอร่อยครับผู้ชมครับ ถ้าเรา ทานกับส้มตำน่าจะโอเคนี่ขนาดผมทานข้าวอิ่มๆมาแล้วนะครับมาลองชิมดูยังอร่อยเลย อืม ให้ฟังเสียงกรอบ อือเดี๋ยว ถอดไมค์มาให้ฟังเสียงกรอบใกล้ๆเลย ว่า เสียงกรอบมันจะเป็นยังไง อือหือที่เอาไม้มาจ่อในเพื่อให้ฟังเสียงกรอบ อืม อืมอร่อยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับถ้าใครชอบ แคปหมูกรอบกรอบกลมกล่อมแบบนี้ก็ไปติดต่อใน Facebook ของ Yada Boon กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าวันนี้แอดมินก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ Sisaket Channel นะครับทาง YouTube นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ